ครับก็ได้ไปซื้อเลขตัวนี้
ที่ไปกินเบียร์
ครับ
แล้วก็มันเหลือชุดสุดท้าย
ครับ
เพิ่นเล่นยางมาประมาณเกือบ2 ทุ่มมาละ
ครับ
แล้วก็บอกว่า ช่วยแม่หน่อยมันเหลือชุดสุดท้ายชุดเดียวเนี่ยแกจะกลับบ้านที่จังหวัดเลย
ครับ
ก็เลยซื้อให้แกเนี่ยแหละครับ
พี่จะกลับบ้านจังหวัดเลย
ไม่คนที่ขายครับเขาอยู่คนเลยคนจังหวัดเลย
ครับ
อันนี้มาเป็นชุดนี้เลย
แม่ครับมันเหลือชุดสุดท้ายเลยผมก็เลยเอา ตอนแรกว่าจะเอาใบเดียวแหละเอาไปเอามาปุ๊บเอาไปเลยครับมานะครับ
ครับ แล้วเงินนี่พี่เอาไปเฮ็ดจังไหนครับ
อ๋อเอาไปใส่กันแล้วเนาะ
เงินทั้งหมดนี้พี่จะเอาไปจังไหนครับ
เงินส่วนหนึ่ง ก็ต้องเฮ็ดให้บุญเป็นบางส่วนครับเพราะว่า มันได้มาแบบนี้แหละครับมันได้มาแบบเป็นโชคเป็นหยังสิครับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญก็จะ เฮ็ดใช้หนี้ใช้สินให้มันแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็วางแผนอนาคตให้มันถูกคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับแม่นครับ แล้วก็สำคัญก็อย่าลืมบุญคุณอย่าลืมเป็นตัวของเจ้าของคือเก่าถ้าเฮายังแม่นแล้วครับแค่นั้น
พี่โสดบ่นะ
สดครับ
โสด
เดี๋ยวในแง่ว่า